<laughs> ตัวเดิมครับอุ้ยไม่เข็ดไม่หลาบ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับช่วงนี้กำลังจะฟาร์มไอ้ murad ให้มันโล่ทองแล้วนะ ถึงแม้ว่าแม่งจะเพิ่งโล่ม่วงก็ตามมัน ไปดูดิตานี้มันจะเจออะไร โอ้ carry 3ตัว mage 1 carry ป่า1 carry offlane 1แล้ว carry อะไรอีกอะ carry support 1เหรอ โอ้โหมึงป่า2ตัว what the fuck แล้ว เดี๋ยวนะถ้าหานี่กลางแล้ว ได้3ตัวนี้คืออะไร <laughs> ที่แน่ๆต้องมี ซูก้าไม่ก็ยอนที่ต้องไป off อะ อุ้ยทีมผมก็มีตึงๆอยู่นะเนี่ยลืมสังเกตแต่ช่างมันเถอะ โอเคขอร้อง
โจมตี
แล้วกูกดโจมตีทำไมเนี่ยกูแค่มาดูเน็ตบอกเน็ตแดงใช่ไหม
สู้กับศัตรูไปด้วยสัญญาเน็ตปกติ
ปกติโอเค ซึ่งไอ้ซาลิมกับแวนผมว่ามันน่าจะเอา buff แดงกูทันทีหรือไม่ก็มาดัก buff กูตรงนี้ ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วผมต้องลากมา
ไม่มีวันลืมเลือน
ลากมาเลย เน็ตไม่ดี
ไม่มีวันให้อภัย
เน็ตมึงเปลี่ยนเป็นเนสเลยเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโหล โอเคผมรู้แล้วซาลิมมัน sup โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่ครับ carry 3ตัว what the fuck โอเค buff แดงยังอยู่ขอบคุณมากครับที่ขอบคุณครับ mage ที่ยังดูที่ช่วยดูนะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ ต้องรีบฟาร์มได้แล้วตอนนี้
ทันเวลาพอดี
ตอนนี้ตัวอะไรได้เปรียบ fighter ตัดทิ้งไปก่อนเลยผมว่าน่าจะได้ผมว่า ไอเรนน่าจะชนะซูก้าแหละ หรือเปล่าวะ ไหวไหมมันก็ครึ่งหลอดพร้อมๆกันอ๋อโอเคเอเลนมาครับไม่ใช่เอเลนสลิมมาครับ
พุ่งผ่านไปเลย
ใช่ อู้แทนที่ช่างแม่ง โอ้บน3ตัวบอลนี่กูเปิดบอลครับ
ภาพจำยังชัดเจน
ถอยก่อน
ไหวไหมไม่ไหวครับนะ
ขอบฟ้า
จบกันนะฮะแม่ง 3-4ตัวชิบหาย
บนผืนทะเลสาบ
อีกูยังไม่เวล4เลยกู first blood แล้ว แนะนำนะครับถ้าเกิดจะ first blood ควรจะพยายามให้ได้เวล4ก่อนนะครับถึงจะสามารถ first blood ได้นะ เพราะแบบยังไงอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ย
An ally has been defeated.
จุบ
หยุดนิ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จุบ หนีทันนะครับนั้น อายตึงบอโอ้โหมาถึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟาร์มหมดแล้วเนี่ย ผมว่าไปช่วยบอลนี่ดีกว่าวะ ดักพุ่มใช่ดักพุ่ม เอ้ย เอ้ย what the fuck
ไม่มีการปราณี
ไอทำอีหยังของไอ
ทันเวลาพอดี
3แล้วกูอุ้ยเฮียครึ่งหลอดเลยเฮียตั้ง3-4ตัวโอ้โห สลิม <laughs> กลับบ้านก่อนเลยครับ แม่งครึ่งหลอด ไอ้เหี้ย กูยังเก็บไม่ครบ stack เลยรอสักกูครึ่งหลอดเลยสัสโอเค เพื่อพลังโจมตีเฮ้ย อะไรวะ ยอน อ๋อบอนนี่ โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งสามัคคีกันจังวะเฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูแก๊กดิ
An enemy has been defeated.
ขอฟังก่อนนะ อย่าว่ากันเด้อ กูถือว่าพวกมึงว่ากันแหละ
An enemy has been defeated.
ไหวอุ้ยตึงว่ะ นี่แหละคือทีมที่ผมต้องการครับ
Enemy ultimate.
ไม่ต้องมี assassin ครับ assassin ก็จะคอยทำเงินให้อยู่ตลอดเวลา <laughs> กูคงโดนด่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาคิวดิเอาเฮ้ย ชึบชึบโอ้ยเน็ตตาที่แล้วกูก็เน็ตไม่ดี ตานี้กูก็เน็ตไม่ดี4 3 2
พุ่งผ่านไปเลย
ชึบ โอเคไม่มีไปละ
An enemy has been defeated.
ไปขโมย แหวน เล่นไหม
ไม่มีวันลืมเลือน
An ally has been
เล่นดีกว่า
ไม่มีวันให้อภัย
defeated.
แหว
Enemy double kill.
แหว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยกูตายอุ้ยไม่ตายวะ ได้ยังไงอย่าหาเข้า อย่าหาเข้า กูไปแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตาย ไอ้เหี้ย เชื่อผมดิ มันเอานั่นไงกูว่าแล้วมันเอาลิง ดี นั่นแหละ นั่นแหละโอ้โห
ภาพจำยังชัดเจน
ป้อมเลนกลางของเรา
Enemy
เอา
ถูกโจมตี
onslaught.
ขอบฟ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
บนผืนทะเลทราย
เอา
Shut down.
เอาเอา <laughs> เหี้ยอะไรนะ เอา
An enemy has been
เอาเอา
ป้อมเลน
เอา
defeated.
มังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เอาแล้วกูติดทำไงเอา ไอ้เหี้ยแปลกแปลกนะแปลกทุกคนไอ้สัตว์กูก็ด้วยนะ
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
Your tower has been destroyed.
บอกไปก็เท่านั้นครับ กู ยังไม่เข้าไปหาเลย โอเคครับตาเอ้า เกือบจะเท่แล้ว
An ally has been defeated.
ดูกู
เงามา
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่นี่ perfect เอ้ย โอเค
พุ่งผ่านไปเลย
โอเคผมกลับบ้านดีกว่า
An ally has been defeated.
กลับบ้านเฮีย อะไรกูกลับเงาดิกลับบ้านแม่มึงไงสัตว์นี่ 1 2
โอเอซิสจะงดงาม
3
เมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วย
จึ๊บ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 โอ้โห ไอ้ห่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่คือแรงใช่ไหม เน็ตกูก็ไม่
Your tower has been destroyed.
ค่อยให้ความร่วมมือความดีอะไรเลย 1 2 มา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 
มีดของข้าให้ดี
ยังไงกูก็นี่แหละ โอ้ยเกือบเพแล้วมึงเอ้ย เอเลน
ภาพจำยังชัดเจน
เอเลน
An enemy has been defeated.
เอเลนโอ้โหไม่โดนด้วยหวยเอ้ย
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
นี่ดีกว่า ตอนนี้5 นาทีกูยังไม่ได้หาเหวอะไรเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ย2 3 4โอเคครับตอนนี้ก็สูสีมากเลยนะถึงแม้ว่าแต้มมันจะไม่สูสีเลยก็ตามครับ
ไม่มีวันให้อภัย
อันเนี้ย
สัญญาณเน็ตปกติ
ไอ้สัสกูจะชี้ไปที่แต้มมันโอ้
พุ่งผ่านไปเลย
เออนั่นแหละ ไป1 2
วับ
ถ้าดึงได้นะสักหนึ่ง โดนด้วย โดนใครไม่รู้แต่ที่รู้ๆป้อมแม่งยิงโดนกูไอ้สัตว์นี่
An ally has been defeated.
เอ้า
Enemy ultimate.
เอ้า 23แล้วเว้ย ตายดิ
Have defeated an enemy.
เจ็บ ฮะ
Your team has destroyed a tower.
เจ็บเอาแวนเอา
โจมตีโจมตี
แวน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 
โดยเงา
วอล ไฮ
Your tower has been destroyed.
กับทาง กับทาง6 นาที กูยังไม่เวล กูยังฟาร์มไม่โอ้โหผมว่า ก็ไปฟาร์มดีกว่า มังกรกูยังไม่เอาเลยชิบหายแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาเฮ้ย
Onslaught.
ยังงดงาม
ดูดินั่นแหละครับแจ็คกูตึงมากครับ
ทะเลทราย
เป็นไงล่ะ support กูชีวิตมึงจะอัปรีเพราะงี้แหละโดน support ฆ่าตายเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แต่ละ อุ้ยยอน
An ally has been defeated.
มันจะดักนั่นไงกูว่าได้สัตว์นี่
Enemy onslaught.
สัตว์ อุ้ยกินเรียกสุการขัดใจ ว่ะนะฮะ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
โอ้ทีมกู
An enemy has been defeated.
บอมกูแตกเพื่อนกูไปเอาสลิม
Shut down.
เฮ้ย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  เดี๋ยวมาดูนะครับ
Your tower has been destroyed.
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหป้อมกูแตกรัวๆเลยสัส มึงดูป้อมเขากับป้อมเราดิ
เพื่ออยู่รอด
ไอ้เหี้ย
ป้อมในของเรา
โอ้โหเบียร์ล่าง
ถูกโจมตี
กูยังไม่ได้สักตัวเลยสักนี่ เงินเรากำลังตามอยู่ 2,000 <laughs> เออ ตายกู
You have been defeated.
เยี่ยไม่ทันไอ้สัสนี่เน็ตมึงไม่คุยขอได้มึงเลยทำไมไอ้ขวย เอเลน โอเคผมคิดผิดฮะ คิดผิดดีแหละที่นึกว่าเอเลนไม่จะชนะซูก้า
เริ่มต้นเดินทางใหม่อีกครั้ง
บอนนี่ เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ยบอนนี่ก็น่าเล่นซูก้าก็อยู่แถวนี้ด้วย โอเคซูก้าไปนู่นละ
ภาพจำยังชัดเจน
เอ้าแล้วมันไปไหนเอ้า
ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้า
อ๋อมันเข้าพุ่ม คุณรู้หรือไม่ ว่าผมจะทำอะไร นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมจะทำผมไม่ทำก็ได้
มีดของข้าให้ดี
โอเคครับ เฮ้ยแล้วมันก็
An enemy has been defeated.
โอ้โห บวกกัน ช่วยกันหน่อยเถอะ
An enemy has been defeated.
เอเลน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 เอ้า
ป้อมในของ
An
กำลังจะ
เราถูก
ally has been
สัมภาษณ์อยู่เลย
โจมตี
defeated.
เอาเฮ้ยแล้วมึงไปไหนเนี่ย ทิ้งฉันไว้คนเดียวทำไม โอเครู้แล้วทำไม
An ally has been defeated. Ultimate!
นั่นแหละจบ
Double kill!
เฮ้ย
นี่มันเวทมนต์อะไรกันเนี่ย
โห
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โห กู
An enemy has been defeated.
ลืม ดู เลยว่าตอนนี้ใครตายวะไอ้เหี้ยแม่งตายกันเกือบหมดเลยนี่ว่าเหลือกันอยู่3คนไอ้เหี้ย เน็ตสวยเน็ตห่วยมากๆเน็ตเหี้ย
ไม่มีวันลืมเลือน
สวยดีครับ
An enemy has been defeated.
สลิป เอ้ยย้อน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill. Double kill.
ดิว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 บอนี่บอนี่แก๊กเอ้า
Enemy triple kill. Enemy quad kill.
โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห 15โอ้โห
Enemy mega kill.
mega kill เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ทีมกู มัน <laughs> กูงงที่แก๊กสมองหมา
ต้นเดินทางใหม่อีกครั้ง
ผมไม่เข้าใจมันอะ 3ไหวไหม สวยดิครับ
Shut down.
โอเคผมว่าสลิม อุ้ย ตัวละคนเหี้ยโอ้ยเน็ตกู
พุ่งผ่านไปเลย
ตูดอย่างไงไว้สักนี้
An enemy has been defeated.
ตูดโอ้บส
An enemy has been defeated.
โตโอ้โหเอเลนกู
An ally has been defeated.
แรกๆ กัน ขอใจแลกเบอร์โอ้ยเหี้ยโคตรไกล เพื่อความปลอดภัยผมว่าเรา รีบมันเล่นป่าไปแล้วนะ ไหนๆกูก็ไหนๆแล้วเลยผมว่าเวทป่ามันเลยดีกว่านะ โอเคไป คือสวยครับ
ผ่านไปเลย
โอเคครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
เวลาสังหาร
ถึงแม้ว่าแต้มกู
ทันเวลาพอดี
เอาสวัสดีครับ
An enemy has been defeated.
อู้ เป็นไงล่ะมึง
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ทำไมมึงจะเป๊ะอะไรขนาดนี้ไว้สัตว์
An enemy has been defeated.
เยดอย่างตึงซูก้าแม่งเล่นเลแวนนะครับโอ้โหตึงมาก
An enemy has been defeated.
เยี่ยมโจมตีป้อมดิ เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
เร็วสลิมมา
ปรับตัว
สลิม
แล้วก้าวข้ามขีดจำกัด
เป็นไงครับเป็นครับ แอเลนกูดึงดอกครับ
An ally has been defeated.
เอา อ๋อ skill สองมันแน่ เลย
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีการปราณี
ฟาร์มดีกว่าสักแป๊บนึง
วับ เย่าฮ่าฮ่า
มาดีวะ เอ้ย
พุ่งผ่านไปเลย
ว้าว ว้าว3 2 1
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่โดนด้วยเฮียเอ้ย
An ally has been defeated.
ดี ถอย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 
ถอย
ไม่ไหวไม่ไหว
Enemy double kill.
ไปแล้ว ป้อมกูกำลังจะโดนเล่นเลยสัตว์นี่
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงาม
ป้อมในของเรา
เอาไงดีวะ
ถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
บนผืนทะเลทราย
2 1เอาเฮ้ย
วับ
โอ้ยซาสแต็กกู สวัสดีครับ
You have defeated an enemy.
ลาเขา ด้วย 2 1ขอโทษ
พุ่งผ่านไปเลย
ไปแล้ว
Enemy onslaught.
โอ้โหขอโทษ
วับ
What
เวลาสังหาร
กดดิ โอ้สุก้าสุก้าสุก้า
An enemy has been defeated.
สวัสดีครับ เอาเหี้ยเลยเอาโอ้ย
An ally has been defeated.
อู้ไปแล้ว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 กูแตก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 
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
หลบดี 2
วับ
3 2 1
Prepare for the final battle.
นี่ของข้าให้ดี
มาดิ มา
พุ่งผ่านไปเลย
กูว่าคูดาวเรียบร้อยแล้วกูจะเก็บสแต็กอย่าง easy ได้เลย
วับ
โอ้โห เอ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอ้ย
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ดึง
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
อ้าวมึงด่าแก๊กทำไมเนี่ยแก๊กแม่งโลม่วงเลยนะเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วคุณผู้ชมครับ
ภาพจำยังชัดเจน
ผมสนไหมไม่
ความงดงามของ
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
โอ้ไม่นะ เราจะทำเช่นไร
An ally has been defeated.
จบครับ ไม่ต้องเล่น
Ultimate.
อ้าว
Enemy double kill.
ทันเวลาพอดี
โอ้โอ้เอา เอาเข้าไป
วับ
กลาง
Your team has destroyed a tower.
What the
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
นั่นแหละ มูรามาซาผมมาละ แก๊กออกตัดเลือด <laughs> ใจแทงขวาโอ้ยมึงหยุดด่าดิสักนี่ มั่วร้อนแก๊กทำไมวะ
โอเอซิสจะงดงาม
แบบว่าแก๊กไม่จะเล่นในขัดใจมึงว่าตอนนี้นะ
เมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
เมนแก๊กไม่พี่แก๊กฝีมือ What the fuck พูดอะไรเหี้ย
ผ่านไปเลย
โอเคครับมา อุ้ยเฮียกดไม่ติดไอ้สัตว์นี่เน็ตกูโอ้ยกูเกลียดเน็ตกูเกลียดเน็ตกูเกลียดเน็ตกูตี
Enemy ultimate.
ไอ้แก๊กมันไม่ดึงวะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ในระยะเวลาขนาดนี้กูว่ามัน ดึงสองได้แล้วนะ
Shut down.
เย็ด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Defeat.